ออว่าครูเอ๋ยครูสอน สอนแล้วแม่นาครูสอน รำซาเดืองก่อนมาโตงา ครูสอนให้เขียนหนังสือ เขียนแล้วแม่นาเขียนหนังสือ ห้าหรือครูสอนรำมโนรา ออว่าครูสอนให้ผูกผ้า สอนแล้วแม่นาให้ผูกผ้า สอนข้าให้ทรงประกำไล ครูสอนให้ครบเสิร์ตหน่อย <coughs> ซ่อนจริงแม่นาครบเสิร์ตหน่อย รำจับซอยพวงมาลัย ครูสอนให้ทรงกำไล ซ่อนเหลวแม่นาส่งกำไล สอดไส้แค้นสายยายมาแค้นควา ครูสอนสะเดืองเยืองสาย เยืองเหลวเมนาเยืองสาย ตีขาได้ห้าพระพารา ครูสอนสะเดืองเยืองขวา ซ่อนเหลวเมนาเยืองขวา ตีขาได้ห้าตำลึงทอง ออว่ารำตีนที่ปานัก ทีบเหลวเมนาที่ปานัก ซ่องมือชักเอาพระแสงทอง ออว่าในได้เสมือนนองรำทำนองพระเทวดา